หอแก้วสูงเสียดฟ้า ภูผาเทิบแก่งกะเบา แปดเผ่าชนพื้นเมือง ลือเลื่องมะขามหวาน กลองโบราณล้ำเลิศ ถิ่นกำเนิดลำพญา ตระการตาชายโขง เชื่อมโยงอินโดจีน
ภูมโนรม
เห็นพระไหมคะ
เห็นค่ะ เห็นภูมิมโนรม จังหวัดมุกดาหาร อยู่บนยอดเขา สาธุ
สวยจังโดดเด่นเป็นสง่า
ค่ะ แม่เคยไป แม่บอกสูงมาก อืม
มันอยู่บนภูเขานะพวกโฮอันส่วนมากเขาจะฝังพวกนี้ไว้แบบว่าเหมือนแบบว่า
สุสานนี่เหรอ
บรรพบุรุษนะสุสานอ่ะของคนเกาหลีก็ชอบอยู่สูงๆอากาศจะได้ปลอดโปร่งนะ
อือฮะ อ๋อ
อากาศจะได้ดี
แล้วเกาหลีมาอยู่แถวๆนี้บ่แม่นของคนจีนบ่คะ
เข้าเขตยโสธรแล้วอำนาจเจริญ ไปอำนาจเจริญ ป้ายตรงนี้ ป้ายเบี้ยว ป้ายเอ็น อ้าวเขาทำไมไม่มีทางเบี่ยงเนาะ
ค่ะ อันตราย
ใช่ อย่างน้อยมันต้องเบี่ยงไปหน่อยนึงอะ น่ากลัวมาก
ค่ะตรงนู้นสายคันนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ อันนี้คือมัน
กบนอกกระมังเรากำลังจะพาทุกคนไป
สารคดีทางโลกกว้าง
มันอยู่ใส่ปลาร้าใส่
อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่มันยุค่ะ
ตลกจังเลย
เรียกนึกว่ามันตั้งแต่ไกลเลยอ่ะ
เขาเขียนเลยนะคะ
มันคือไม้ อันนี้คือเข้าเขตไปที่สนามบินเลิงนกทา
เราจะมุ่งหน้าเลิงนกทา
เป็นสนามบินแห่งประวัติศาสตร์ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง
ผิดแต่สงครามเวียดนามจ้ะ
<laughs>
สองพันห้าร้อยห้าประหลัด
สองพันห้าร้อยห้า
สงครามอะไร
สงครามอะไรคะ
เวียดนาม
สงครามเวียดนามเหรอ
เดานะ
อำเภอเลิงนกทาแล้ว
ถนนเรียบราบ
ดูเจริญดี
มีทางหลวงหมวดหมวดทางหลวงเลิงนกทาอยู่ตรงนี้สังเกตไหมคะว่าหมวดทางหลวงอยู่ตรงไหนถนนแถวนั้นจะสวยสวย
อือหือ
หมวดไม่ตัดหญ้าเลยกำลัง
เออสวยงามมากเลย
เขียว เขียว
ดูเยอะ
<laughs> หญ้าสวยมากเลยฝนได้ฝนไงได้ฝนอือหือแต่
หญ้าสวย
นี่
ถ้า
เข้าในเมืองจริงๆเขาก็ตัด
เออเขาตัดแล้วโอเคสวยงาม
เส้นทางนี้ไปเลยอันไปดอนตาลนะไปป่าไร่นี่เห็นไหม
อ๋อ
มาทางนี้ก็ได้
เส้นซ้าย
อันนี้นกกระทานะคะด้านซ้าย
นกกระทาคือ
ไข่นกกระทาอำเภอเลิงนกทานี่นี่นี่นกนกนก
อ๋อ นกกระทา นี่คือเป็นต้นเหตุของเลิงนกทา
ที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจ
โรงพยาบาลเขาอยู่ไหนคะ
อยู่ข้างในเหรอคะ
ในไหน
ถนนน่ะเด้ถนนไปยโสธร
นู่นเหรอ
ค่ะ
เลี้ยวขวาเนี่ยเหรอคะ
ค่ะใช่ เราไม่ได้เข้าในเมืองเลิงนกทานั่นเองนี่เส้นทางอำนาจเจริญนะคะ
อันนี้ อืม
อันนี้เขาขายอะไรคะ
น้ำอ้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำอ้อยสด ว้าว welcome to
ปลัดชะลอได้ค่ะเพราะไม่รู้ทางเข้าได้มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ มีป้ายนี้หรือเปล่า
ป้ายนี้
อันนี้คืออะไร
องค์การบริหารส่วนตำบล
มันแม่นตัวนี้บอก
อะไร
โคกสำราญ
<laughs> ไปก็
มันไม่ไม่สำราญเลย
ลบหมดแล้วอ่ะ
นั่นแหละสนามบินจะอยู่แถวๆนี้แหละ
ทำไมใครไม่เห็นบ้าง
อยากถ่ายรูปสามคนที่สนามบินอะ
มันน่าจะมีทางแบบว่าบอกมากกว่านี้
อันนี้คุณจะไปไหนคะนี่
สนามบินค่ะ
สนามบินเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตัวนี้เหรอนี่
อ๋อมีสนามบิน ยังไม่ถึง
เอามันบอกว่าเวลคัมเหรอเด้
เวลคัมก็ยังไม่ถึง สนามบินอยู่ข้างหน้าค่ะ
อบตโคกสำราญเมื่อกี้ บ้านโคกสำราญ
เดี๋ยวเราก็มีกาดเร็ว อันนี้เรียกกาดเร็วนะ
อันนี้ค่ะอ๋อ
ที่กั้น
ข้างถนนคือกัดเร็ว กัดเร็วใช่ปะ
กาดเร็ว
มันความหมาย
เขาจะมาอาทิตย์หน้า
เร็วหมายถึงอะไรครับเร็ว
R E A L ที่กั้นนะคะ
มันคือพอเห็นที่จริงมันต้องเห็นเลยนะ
เขายังไม่ทำตัวหนังสือ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะคะ
ขออนุญาตค่ะ โอ้ มีรั้วด้วย นี่ปลูกต้นกล้วย อืม
นี่คือลานลานบินใช่ไหม เราต้องมาที่เสาธงเพื่อเป็นการแนะนำตัวเอง
อ่าฮะ
รายงานตัว
ค่ะ
จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะจอดนี่แล้วก็เดิน
อันนี้ก็สร้างขึ้นใหม่สมัยปัจจุบันใช่ปะ
ใช่ค่ะอันนี้สร้างขึ้นใหม่ค่ะ
นี่คือสนามบิน เราจะที่จะทางก่อน โอ้ยมีดอกทานตะวันด้วย เสียงเป็ด เขาเลี้ยงเป็ดไหมอะ โอ้ มันไปถึงนู่นได้ใช่ปะหนูเห็นเขาขับรถนู่น เราจะถ่ายยังให้ดูกว้างให้เห็นหมดเนาะคงยาก
บอกนะว่าเขามาให้ผู้ป่วยโควิด <laughs> พักอาศัย
อยู่ไหน
นี่แหละที่บอกข้าง ศูนย์พักคอยอยู่แบบนี้
เออ ยากขึ้น แต่นี่คือเป็นอันนี้อยู่ใช่ไหม
มันเป็นหินค่ะ โอ้มันก็ภาษีเอา
เออ
สองพันห้าร้อยอันนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่
หกสี่
สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดสิบปี
หญ้าขึ้นเต็มเลย มันจะเหมือนสนามหญ้าอยู่แล้วเนี่ย
ไม่อันนี้มันเป็นอะไร
อ๋อมันเป็นข้างๆเฉยๆ
ใช่มันเป็นข้างอันนี้คือลานลานบิน
อืม
อันนี้คือลานบินอันนี้เหมือนเหมือนหินที่แบบว่าอะไรนะพอ
หินเกตเหรอ
ใช่ใช่เหมือน เหมือนเราทำถนนแล้วเอามาใส่ค่ะนะเพื่อไม่ให้
อืม
นี่คือลานบินค่ะ
อือฮะ
เจ้าก็ขึ้นบอกว่าผ่านมาเจ็ดสิบปีถ้าคนไทยทำไม่ได้นะ
เออ เราถอดรองเท้าก่อนดูรองเท้าเดินก่อนดู อืม อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
สนามบิน
จอย
ค่ะ เราต้องมาศึกษาดู
อืม
พอจะแผ่นนับมาดู
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก ร้อนอยู่นะ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบไปสี่โมงละ เจ็ด แปด เก้า โอ๊ย นับไปทั่วมันไม่ได้ใช่ เก้าสิบ ลืมแล้วอ่ะ อืมรินกว้างนะ
ว่างค่ะเราเดินนี่จนเหนื่อยแล้วนี่
เออ
จะเกือบสี่
ถ้าเป็นสมัยก่อนคือมันทำละเอียดเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยแข็งแรงมากเลยนะ
แล้วพอผ่านมาเจ็ดสิบปี
อืมว้าว
ว่าง ในพื้นที่นู่นไปถึงนู่นเลยนะ
เนาะ เออ
พื้นที่หลวง
โอ้ยเคยร้อนเท้าแล้วตอนนี้
จะไปถอดเฮ็ดยัง
เขาอยากสัมผัสมัน <laughs> อยากสัมผัส
อันนี้ก็น่าจะเป็นแคมป์ของพระเจ้าเนาะงาน
อืม
เพราะว่าจะให้เป็นพื้นที่อะไรนะ
นี่คือสนามบินเลิงนกทาแห่งประวัติศาสตร์ของ จังหวัดยโสธรนะคะ สนามบินเลิงนกทา เราได้มาสัมผัส อันนี้น่าจะเป็นสมัยสงครามเวียดนาม แต่ต้องไปดูไปดู ประวัติอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปเสิร์ชหาดู โอ้หญ้าสวยใช่ นี่หญ้าสวยมาก
เปียกเนาะมันก็ไม่ค่อยขึ้นหรือว่าเขาจะมาทำความสะอาดหรือใช่ไหม
ไม่น้องลินหรือว่ามันเป็นแค่นี้เองไง มันมีดินแค่เท่านี้ไง มันจะขึ้นแค่เท่านี้ อันนี้ยางมะตอยใช่ปะถ้าอย่างเงี้ยคือยางมะตอยเนาะ
เจ้าคือว่าอย่างมาต่อยนี้เจ็ดสิบปีจะจับบังดูเอา
เออเนาะ โอ้ น้องลินมันออกด้วย น้องลินดูดิ อุ้ยมันเหนียวด้วยเหรอนี่
เออ ป้าความเหนียวยังอยู่เนาะ
มันเหนียวมากเลยเนี่ย
อืมความเหนียวยังอยู่อ่ะ
อืม ก็คือโอ้ยดูดิ
ไปอย่าไปดึงออก
ดูดิมันจะออกอยู่แล้วน้องลีมันแห้งมันหมดสภาพแล้ว
อย่าไปดึง
นี่นี่มันหมดสภาพแล้วนี่ เดี๋ยวมันก็แห้ง
ป้าเจ็ดสิบปียังเหนียว
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นดินเนี่ย
ค่ะเจ็ดสิบปียังเหนียวค่อยละงึดเด้
อืมนี่ ร้อนเท้า โอ้ยเราเอารถมาขับได้เลยอ่ะ นี่นะเขาทำเป็นสนามแข่งรถเนาะ มัน โอ้
จะไปดูดซ่วมที่ไหน หรือว่าเขาจะมาทิ้ง
เอาแล้วขากลับเราก็ลืมนับอีกอ่ะ ว่ามันกี่แผ่น ร้อนนะคะ อย่าถอดไปนะร้อนหนูก็ร้อน
โอเค โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณที่สุดสวัสดีค่ะ
ประหลัดดูสิผ่านมาเจ็ดสิบปีแปดสิบ
ไม่รู้ว่าต้องมาดูงานที่นี่
ตรงให้มันตรงลู่อะนะ ค่ะ โอเคได้
โอเคขอบคุณค่ะ อืมดอกทานตะวันอันนี้สวยมากเลยอ่ะ